กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ ฮัลโหลก๊อกก๊อก <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ เกริ่นก่อนคลิปนี้ ช่วงเนี้ยวาเป็นคออักเสบค่ะ เสร็จแล้วคุณหมอเนี่ยให้จำกัดการใช้เสียง วาก็เลยจะพากเสียงเป็นตอนยาวๆไม่ได้ แต่ว่าก็คิดถึง เอฟ ซี ไง <laughs> ก็เลยจะพยายามลงเสียงตาม limit ที่หมอบอกนะคะ เพราะฉะนั้นตอนแต่ละตอนที่จะมีในอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้ามันจะสั้นหน่อย สักประมาณ สิบ นาทีไม่เกิน สิบห้า นาที ไม่สั้นไปนะคนดี แล้วก็อย่าเพิ่งคิดถึงวานะ เพราะว่าวาคิดถึง เอฟ ซี ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย บทที่สอง part สอง เช้าวันต่อมา ไข่มุกมาหาสองตั้งแต่เช้า เพราะรู้ว่าอีกคนไม่มีงาน ส่วนตัวไข่มุกก็ไม่ได้รับงานพร่ำเพรื่ออะไรมากมายนัก เพราะเงินมีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องหามากมาย ดังนั้นไข่มุกจะเลือกรับงานประปราย แค่พอให้กระแสไม่ตก ไม่หายไปจากหน้าจอ ยกเว้นว่างานไหนที่มีสอง ไข่มุกยอมรับทุกงาน เหนื่อยแค่ไหนก็ยอม ขอแค่ได้อยู่ใกล้ชิดกันก็พอแล้ว มาทำไมแต่เช้าไข่มุก นั่นไงล่ะ แค่เห็นหน้ากัน สองก็ทำท่าทางรำคาญกันซะเต็มประดา แต่ยังไงซะ ไข่มุกก็หน้าด้านเข้าไป แล้วใครจะทำไมล่ะ มาหาแฟนไม่ได้หรือไงคะ หรือว่าสองทำอะไรผิดหรือเปล่า ถึงไม่อยากให้ไข่มุกมาหา ไม่พูดเปล่า เธอยังถือวิสาสะเดินเข้ามาในห้อง จงใจพูดเสียงดัง เพื่อให้ใหญ่ผู้ช่วยที่กำลังนั่งทำงานเอกสารบนโต๊ะ ได้ยินถนัดสองหู ก็เปล่า แค่วันนี้ได้หยุดพัก ก็เลยอยากพักนะ ไข่มุกกลับไปก่อนเถอะนะ สองพยายามจูงแขนให้ไข่มุกออกไปนอกห้อง วันนี้อยากอยู่เงียบๆกับผ้าแพรแค่สองคน ถ้าเกิดผ้าแพรเห็นไข่มุกก็จะหาเรื่องหนีออกไปจากห้องอีก ไข่มุกมาดูแลสองเฉยๆค่ะ นี่ซื้อกาแฟกับเค้กร้านโปรดมาให้ด้วยนะ แล้วสองทำอะไรอยู่หรอ ไข่มุกไม่ยอมออกจากห้องเด็ดขาด เดินหนีสอง แล้วมานั่งตรงกันข้ามกับผู้ช่วยสาว ซึ่งกำลังจดอะไรก็ไม่รู้ลงบนสมุด ฉันซื้อกาแฟมาฝากเธอด้วยนะ จะได้ไม่ต้องไปแอบกิน แอบขโมยของใครเขากินไงล่ะ ไข่มุกเน้นประโยคหลังให้ผ้าแพรได้ยิน จะได้รู้ไปเลยว่า เธอกำลังประกาศสงครามอยู่ ขอบคุณมากนะคะคุณไข่มุกเผอิญว่าดิฉันไม่ชอบกินกาแฟเชิญคุณเอาไปกินกับแฟนคุณสองคนเถอะค่ะถ้าไม่มีอะไรขอตัวก่อนนะคะต้องทำงาน ผ้าแพรขี้เกียจทะเลาะด้วยวันนี้จะยอมสักวันก็แล้วกัน ผ้าแพรหอบเอกสารเข้าห้องของตัวเองแล้วทำงานก่อนจะกดปิดล็อกประตูห้องจะได้ไม่มีใครมารบกวนอีกช่วงบ่ายต้องไปรับชุดมาให้คุณสองใส่ออกงานในวันพรุ่งนี้ดังนั้นผ้าแพรรีบเคลียร์งานให้เสร็จ ไข่มุกมันนี่ สองจับจูงแขนไข่มุกเข้าไปคุยในห้องส่วนตัวเพื่อความเป็นส่วนตัวของตน ทำไมถึงทำแบบนี้จงใจมาระรานผู้ช่วยสองทำไมถ้าเกิดเขาลาออกขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ ก็ไม่เห็นยากเลยนี่คะก็แค่หาคนใหม่สองจะเอากี่คนล่ะเดี๋ยวไข่มุกจัดให้ ว่าแล้วไข่มุกก็ยืนกอดอกเชิดหน้าตามสไตล์ลูกคุณหนู มันไม่ใช่แค่เรื่องคนใหม่หรือคนเก่ามันขึ้นอยู่กับความเชื่อใจไว้ใจอีกอย่างผ้าแพรก็ทำงานดีมากไม่อยากเสียคนทำงานที่รู้ใจไป ทำไมสองดูแคร์แม่นั่นเหลือเกินคะไหนบอกว่าไม่ได้คิดอะไรกับผู้ช่วยตัวเองไง ก็เปล่าแค่ผ้าแพรเขาทำงานดีแล้วสองก็ไม่อยากไปหาผู้ช่วยคนใหม่ ก็ได้ค่ะไข่มุกจะเชื่อสองงั้นวันนี้ไปเป็นเพื่อนไข่มุกช้อปปิ้งหน่อยนะคะเราไม่ได้ออกไปข้างนอกด้วยกันตามลำพังนานแล้วสองอย่าลืมสิเราต้องไปเที่ยวด้วยกันบ้าง คนจะได้เห็นบ่อยๆกระแสจะได้ไม่ตกไงล่ะคะ แล้วไข่มุกก็กอดแขนออดอ้อนในที่สุดสองก็พยักหน้าตกลงยอมไปช้อปปิ้งกับไข่มุกจนได้ เมื่อสองแต่งตัวเรียบร้อยก็จะเดินไปเคาะประตูบอกผ้าแพรว่าตัวเองจะออกไปข้างนอกกับไข่มุกจะเอาอะไรหรือเปล่าและคำตอบที่สองได้ก็คือ อ๋อคุณสองไปเลยค่ะคืนนี้ไม่ต้องพากันกลับมาเลยยิ่งดี นั่นคือสิ่งที่ผ้าแพรต้องการจากสองคนหวังดีได้ตาแยกเขี้ยวใส่ประตูก่อนที่มันจะปิดลงเสียงดังปังจากฝีมือของผ้าแพรสองได้ตาเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันฝากไว้ก่อนเถอะยายเด็กเตี้ยเอ๋ย ไข่มุกกับสองเดินช้อปปิ้งที่ห้างใหญ่ขาช็อปอย่างไข่มุกไม่พลาดจะเข้ามันทุกร้าน โดยเฉพาะแบรนด์เนมระดับ high-end ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิงกับของสวยๆงามๆก็ต้องย่อมเป็นของคู่กันเสมอสองนั่งรอนอนรอแฟนกำมารออยู่นานสองนานพอเสร็จร้านนั้นไข่มุกก็ไปร้านนี้นั่งเล่นเกมจนเบื่อ แล้วพอเดินออกมาสองก็เจอเข้ากับร้านที่ขายเจ้าตุ๊กตาน่ารักสีชมพูปกติไม่ใช่แนวของตัวเองหรอก แต่ผ้าแพรนั้นชอบนักชอบนะสองจึงคิดว่าจะหาไปฝากอีกคนจะดีกว่าหลังจากที่พากันช้อปปิ้งจนเหนื่อยแล้วแวะพักทานข้าวเสร็จแล้วก็เดินมาส่งขึ้นรถเพื่อไปส่งสองที่คอนโด ไข่มุกเดี๋ยวเราแยกกันตรงนี้เลยนะพอดีสองเพิ่งนึกได้ว่ามีธุระด่วนนะ สองหันกลับมาบอกไข่มุกแล้วเดินย้อนกลับเข้าไปในห้างสรรพสินค้า อ้าวสอง ไข่มุกได้แต่มองตามสองมาทิ้งกันซะดื้อๆแบบนี้ กลับบ้านเลยไหมครับคุณไข่มุก คนขับรถที่รอฟังคำสั่งเจ้านายว่าจะให้ไปส่งที่ไหนดีเอ่ยถามขึ้น ไปคอนโดคุณสอง ไข่มุกมุ่งตรงมาที่คอนโดมิเนียมของสองเพื่อยื่นข้อเสนอบางอย่างให้แก่ผ้าแพร เมื่อมาถึงนางเอกสาวก็โทรให้ผ้าแพรลงมารับแต่ปรากฏว่าผ้าแพรไม่อยู่ห้องจะเข้ามาอีกช่วงห้าโมงเย็นไข่มุกจึงทำได้แค่นั่งรอเท่านั้น ทางด้านผ้าแพรกลับมาก็เห็นแฟนคุณหนูนั่งรอเพื่อพบตนผ้าแพรก็อยากแกล้งให้แม่ดาราหน้าสวยให้รอคอยนานๆซะ ประกอบกับตอนนี้ผ้าแพรหิวขึ้นมาแล้วก็เลยเดินเลี่ยงออกมาแล้วแวะที่ตลาดนัดใกล้ๆก่อนจะได้ของกินเต็มไม้เต็มมือไปหมดมาถึงแล้วก็กลับที่คอนโดอีกรอบ อ้าวคุณไข่มุกมาก่อนเวลานัดหรอคะเนี่ยขอโทษที่ทำให้รอนะคะปะปะขึ้นห้องกันเถอะ ผ้าแพรแกล้งตีหน้าซื่อพูดจาไม่มีติดขัดทั้งที่ตัวเองแกล้งให้เขารอเป็นชั่วโมง ผ้าแพรเดินนำหน้าแม่ดาราไฮโซขึ้นไปบนห้องจัดแจงข้าวของที่ซื้อมาให้เรียบร้อยแล้วค่อยมานั่งคุยกับอีกคนแบบเป็นกิจจลักษณะ ไม่ทราบมีธุระอะไรกับดิฉันคะ ฉันมีข้อเสนอมาให้เธอฉันรู้นะเธอกับสองทำงานด้วยกันสนิทกันมากจนบางทีฉันก็แอบสงสัยว่าเธอกับสองนะลึกซึ้งกันหรือยัง เอาเถอะฉันจะพยายามไม่สนใจอดีตถือว่าแบ่งๆกันใช้ก็แล้วกัน เธอจะเอาเท่าไหร่เพื่อไปจากชีวิตของสอง แหมเป็นคนรวยมันก็ดีแบบนี้เองละเนาะเอาเงินฟาดหัวคนอื่นได้ด้วย ผ้าแพรพยักหน้าเข้าใจก็เพราะมีเงินคิดจะทำอะไรก็ได้ อย่ามาพูดมากจะเอาเท่าไหร่ก็ว่ามาล้านหนึ่งพอไหมหรือว่าสองล้านสามล้านฉันยอมจ่ายก็ได้เพื่อให้เธอเลิกยุ่งกับแฟนของฉัน ห้าล้าน ไม่เยอะไปหน่อยหรอกับคนบาปเธอนะแต่ก็อย่างว่าแหละนะไหนๆก็มีโอกาสเรียกร้องแล้วนี่เรียกให้มันเยอะไปเลยดีกว่าไหม ไข่มุกว่าแล้วทำหน้าตาสมเพชเวทนาผ้าแพรว่าแล้วเชียวแค่เอาเงินฟาดทุกอย่างก็จบไม่มีผ้าแพรสักคนไข่มุกจะได้เข้ามาในชีวิตสองได้ง่ายขึ้นห้าล้านเนี่ยไม่สะเทือนขนหน้าแข้งไข่มุกหรอกถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าก่อนจะหยิบเช็คขึ้นมากรอกตัวเลขลงไปแล้วก็ยื่นให้ผ้าแพรซะใหญ่ผู้หญิงหน้าเงิน รับไปสิ สิ้นเดือนนี้ก็ออกไปเลยนะ ฉันจะหาคนมาทำงานแทนเธอเอง อะอะอะ คุณไข่มุกขา ฉันยังพูดไม่จบเลยนะคะ จะห้าล้าน จะสิบล้าน ร้อยล้าน พันล้าน ไม่เอาหรอกค่ะ ดิฉันมาทำงานตามคำสั่งของผู้มีพระคุณเท่านั้น พอถึงเวลาฉันจะไปเอง ไม่ต้องเอาอะไรมาฟาดหัว อ๋อ แล้วก็เรื่องคุณสองน่ะ ยังยืนยันคำเดิมนะคะ ไม่เคยคิดอะไรกับแฟนคุณเลย พอดี <coughs> แม่สอนมาดีเรื่องศีลธรรมข้อสาม แต่ถ้าอยากสบายใจก็ลองเกลี้ยกล่อมให้คุณสอง ยอมให้ดิฉันย้ายออกจากห้องนี้ก็ดีค่ะ ดิฉันน่ะอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวเหมือนกัน ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอตัวไปงีบสักหน่อยดีกว่า เพราะตอนเนี้ย <sighs> ง่วงแล้วล่ะค่ะ ฝากล็อกห้องด้วยนะคะ บาย ผ้าแพรพูดยาวหลายประโยค จากนั้นก็ลุกขึ้นเข้าห้องตัวเองไป เกลียดที่สุดก็คือ คนที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบนี้ล่ะ จนแล้วไม่ใช่คนหรือไง คิดว่ารวยแล้วจะทำอะไรก็ได้หรอ คันไม้คันมือ อยากจะเอาหัวเหม่งๆของตัวเอง โขกไปที่หัวของแม่นั่น ฮึ นางเอกไฮโซอะไรกัน ดูสิ ใครจะหัวดีกว่ากัน เฮ้ย อารมณ์เสีย คุณสองนะคุณสอง หาแฟนดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง ปล่อยให้มาระรานคนอื่นอยู่เรื่อย ว่าแล้วเอาหัวโขกคุณสองอีกคนดีไหมนะ หัวเหม่งจะแตกหรือเปล่า ยายคนใช้ นี่ นี่ กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้นะ ไข่มุกสะบัดสะบิ้ง จนแล้วยังไม่เจียม ว่าแต่ผู้มีพระคุณที่พระแปลว่า หมายถึงใคร สองงั้นเหรอ ไข่มุกโมโหผู้ช่วยของสอง เพราะเสียมารยาทกับเธอหลายครั้งแล้ว พอบอกสองไป สองก็เข้าข้างพระแปลตลอด คอยดูเถอะ ใหญ่พระแปลคนจนไม่เจียม ไข่มุกจะต้องเฉดหัวยายนี่ ออกไปจากวงโคจรของเธอกับสองให้ได้ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ